Honda, yeah. Ay, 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 yeah. Scatter, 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 scatter. Yeah, yeah, yeah. Scatter gang! Ay, yeah. Honda, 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 Honda,
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มันแกวรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้มาแบบไม่ธรรมดาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเปิดกองทัพหรือสต็อก Honda Jazz จี อี นะฮะและ จี เค แบบนี้เลยนะฮะอยากรู้แล้วว่าแต่ละคันสเปคเป็นยังไงนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลล์มันแกวด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เป็นกำลังใจให้กับเซลล์มันแกวด้วยนะครับ มาเริ่มคันแรกด้านขวามือนะฮะ Jazz จี อี ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นปี ศูนย์เก้า นะครับ สีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานนะ นี่ให้ดูเลยว่าเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์นะ นี่ยังไม่มีการเก็บงานแม้แต่นิดเดียวนะฮะบอกกันเลยว่าเพิ่งลงนะฮะถ้าออกจากเตาก็เป็นร้อนๆกุ่นๆแน่นอนนะฮะดูได้เลยนะฮะตัวเขาเรียกว่าหน้าโฉมแรกนะครับของ Jazz จี อี นะคันนี้นะครับ นี่ครับไฟใหม่ๆแบบนี้เลยนะ เป็นไฟแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ multi-reflector แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าก็ยังเป็นกระจังหน้าสีดำด้านแบบนี้นะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะเพิ่งลงมาเลยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะให้ดูกันแบบเดิมๆนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูกันแบบไวๆวะเพราะวันนี้มีรถหลายคันมากนะฮะมาต่อกันด้านข้างนะฮะด้านข้างก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นะฮะแบบนี้เลยเดิมๆจากโรงงานนะ มีรอยเบียดนิดนึงนะครับคันนี้ถามว่ารถปี ศูนย์เก้า เนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะฮะสภาพแบบนี้ถือว่ายังใหม่นะฮะมาต่อกันด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวด้านแก้มนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะ สีบรอนซ์เงินคันนี้ได้ weather guard รอบคันมาด้วยนะฮะนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอาจสีอาจจะคนละสีกันนะครับ มามือเปิดประตูก็ยังเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถนะฮะเวลาดูรถให้ดูเส้นสายนะฮะแล้วก็ช่องไฟนะบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ มาดูภายในกันเลยนะฮะให้ดูกันแบบเรียวๆนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ให้ดูกันแบบเรียวๆเลยนะฮะเพราะรถมีเยอะมากนะฮะวันนี้เซลล์มันแกวเพิ่งจะว่างงานนะครับ เลยได้รีวิวกันช่วงเย็นสักนิดหนึ่งนะฮะมาเลยนะฮะนี่ครับให้ดูกันแบบมืดๆสักนิดหนึ่งนะฮะดูได้เลยนะครับคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นโลเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวดูในนี้เลยนะฮะได้ตากล้องดูในมืดไม่เป็นไรฮะเพราะว่าวันนี้มืดกันแล้วนะฮะดูเลยให้ตากล้องดูได้เลยนะฮะนี่ครับดูเข็มดูไมล์กันนิดนึงนะฮะนี่ หนึ่งแสนสามหมื่น เก้าพัน โลนะฮะภายในสวยๆคันนี้บอกเลยว่าภายในเดิมไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะหาไม่ได้แล้วนะครับเครื่องเล่นนะครับเดิมจากศูนย์นะฮะไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะฮะอาจจะดูกันมืดๆสักนิดหนึ่งนะแอร์เป็นแอร์สามปุ่มนะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมากมายเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะด้านหลังนะครับดูฝาท้ายนะฮะคันนี้นะฮะ เพราะว่ามี ข้อแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะฮะคันนี้ไฟท้ายจะได้เป็นแบบสองก้อนแบบนี้เลยนะอันนี้คือเรียกเป็นตัวแรกนะเป็นไฟท้ายสองก้อนแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นไฟท้ายนะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับเป็นแบบนี้เลยคันนี้จะได้สปอยเลอร์ตูดเป็ด สั้นๆตะมุตะมิน่ารักแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้เปิดฝาท้ายดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะบอกได้เลยว่าความเดิมนะฮะบอกได้เลยว่ารถคันนี้เดิมๆนะยังไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าเจ้าของเก่าเนี่ยอาจจะมีเก็บสีตัวนี้มานะครับเก็บสีฝาท้ายมานะแต่ว่ารถไม่ได้ชนไม่ได้โดนนะเขาอาจจะมีร่องรอยอะไรกันสักนิดนึงนะฮะดูได้เลยนะครับ นี่ครับน็อตก็มีรอยขยับเพราะว่าเจ้าของเก่าแกะทำฝาหลังมานะฮะดูได้เลยนะแต่เจ้าของแจ้งว่าไม่ได้ชนนะ อาจจะเก็บสีสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นรอยนะฮะดูได้เลยนะครับด้านใน สวยๆแบบนี้นะฮะไปกันเร็วๆนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงปิดกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเสียงเดิมเป็นไงนะฮะนี่ครับเป็นไงครับเดิมๆเป็นแบบนี้นะฮะแต่คันนี้นะครับบอลเงินคันนี้เลยนะฮะมา เดี๋ยวมาหน้ารถกันอีกรอบหนึ่งนะฮะคันนี้นะครับ เซมแกวเสนอราคาให้กับลูกค้านะฮะคันนี้ยังไม่ได้ราคาที่แน่นอนนะแต่คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองแสน ปลายๆนะฮะคันนี้นะ สองแสน ปลายๆอาจจะมีเงินดาวสักประมาณ สองหมื่น บาท นะครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะฮะผ่อนเพียง สองผ่อนเพียง สี่พัน ห้าพัน นิดๆนะครับคันนี้นะมาต่อกันที่รุ่นต่อไปนะฮะ จี อี สีขาวแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นรุ่นที่ปีใหม่กว่าคันนี้หน่อยคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะฮะสีขาวเดิมๆนะคันนี้ก็เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะครับบอกเลยว่าสภาพหน้าตาใกล้กันแต่ว่าเขาจะเปลี่ยนกระจังหน้าแบบใหม่นะฮะแล้วก็กันชนก็เปลี่ยนเป็นหน้าตาใหม่ๆสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับสีขาวไม่ต้องดูอะไรมากเป็นเครื่องเดียวกัน แอล สิบห้า หัวนูนนะฮะนี่ครับมาดูได้เลยนะฮะรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับมาพร้อมกับล้อกระทะขอบ สิบห้า เดิมแท้จากโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะฝาครอบแท้นะฮะมีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะฮะดูได้เลย ไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับ กระจกนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะสีขาวจากโรงงานนะฮะคันนี้ได้ weather guard ด้วยนะฮะแต่เป็น weather guard งานเทียบแท้นะฮะนะฮะงานเทียบแท้แบบนี้เลยนะ น็อตน็อตกาวก็ยังอยู่แน่นนะครับแล้วก็มือเปิดประตูก็เป็นสีขาวจากโรงงานนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดภายในให้ดูกันสักนิดนึงนะคันนี้ภายในสวย นะรถเพิ่งลงมาเลยนะรถเพิ่งลงมาเลย นะเดี๋ยวให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมืดไปสักนิดหนึ่งนะฮะลูกค้า เพราะวันนี้กว่าจะได้รีวิวนะฮะงานเยอะนะฮะ งานเยอะนะฮะอ่ะ นี่ครับสตาร์ทเครื่องให้ดูเปิดแอร์แล้วนะฮะโอ้โหเย็นเย็นฉ่ำๆแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามพัน โลเท่านั้นนี่ดูได้เลยนะฮะ หนึ่งแสนสามพัน โลนี่ครับไมล์แท้จากโรงงานนะคันนี้บอกเลยว่าภายในสวยมากนะครับไม่มีร่องรอยการถลอกแม้แต่นิดเดียว นะฮะดูได้เลยคันนี้เครื่องเล่นเดิมจากโรงงานนะครับดูไม่มีร่องรอยถลอกเลย นะไม่มีรอยถลอกเลยนะครับอ่าลูกยางที่ปิดรูสายแจ็คก็ยังอยู่ครบนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าสภาพสวยมากคันนี้นะใครได้ไปนี่บอกได้เลยว่าน้องๆป้ายแดงนะฮะเบาะก็เป็นเบาะหนังนะฮะอันนี้ออกจะออกเป็นสีเทาอ่อนสักนิดหนึ่งนะฮะก็ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานอะไรมากมายนะครับภายในก็คล้ายกันนะฮะแต่ว่าให้อยากให้ดูเพราะว่ามันใหม่จริงๆนะฮะอ่ะ ต่อกันด้านท้ายกันเลยแล้วกันนะวันนี้เซลล์แกวพากันไปแบบเร็วๆเพราะว่ามืดแล้วนะฮะ มาดูกันได้นะครับข้างท้ายนะครับเป็นเป็นแบบนี้เลยนะเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ไม่มีไม่มีสปอยเลอร์ไม่มีตูดเป็ดนะเป็นโล้นๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆนะมาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันแล้วกันนะฮะ นี่ฮะดูเดิมๆนะครับโช้คเดิมคันนี้ไม่ได้ฝาหลังไม่ได้ทำสีเป็นสีเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะน็อตไม่มีร่องรอยขยับโช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมนะฮะไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะฮะนี่ครับให้ตากล้องซูมดูสักนิดหนึ่งนะน็อตไม่มีรอยขยับนะยังเปื้อนๆอยู่เลยนะเพราะว่าเพิ่งมานะฮะเพิ่งลงรถเทรลเลอร์มาเลยนะครับ ดูไปเลยฮะตามซอกดูไปเลยนะฮะ แบบนี้เลยส่วนโช้คก็เป็นโช้คเดิมไม่มีรั่วซึมนะโช้คเดิมๆนะ โช้คนี่น่าอายุประมาณสักสิบกว่าปีนะฮะด้านในก็มาพร้อมกับถาดรองด้วยนะฮะทั้งสองคันเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะมาเดี๋ยวมาฟังเสียงปิดประตูหลังสักนิดหนึ่งนะฮะนะว่ารถเดิมไม่เคยโดนชนนี่เป็นยังไงนะฮะเนี่ยฮะทีเดียวอยู่นะและที่สำคัญ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายตัวใหม่นี่ครับ ไฟท้ายเป็นแบบนี้นะฮะ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยจะมาอยู่เป็นกึ่งกลางแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวให้แผ่นตากล้องแผ่นดูนะอันนู้นเป็นแบบแรกนะฮะอันนี้เป็นแบบใหม่นะฮะนี่ครับต่างกันแค่นั้นเองนะฮะมาต่อกันด้านซ้ายนะฮะก็ให้ดูเป็นภาพรวมนะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะฮะเส้นสายช่องไฟอยู่ครบตรงแน่นอนนะครับไล่มาเลยนะฮะคันนี้สีขาวนะเซลล์แก้วขออนุญาต บอกราคากับลูกค้าสักนิดหนึ่งนะฮะคันนี้นะครับเพิ่งมานะฮะแต่ว่าเราก็มีรถรุ่นนี้มาขายอยู่นะฮะตัวนี้อยู่คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับประมาณนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวราคาแน่ชัดยังไงเดี๋ยวเซลล์แก้วลงไว้ใต้คลิปนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้นะ มีดาวนิดหน่อยนะครับผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะครับลูกค้าท่านใด มีงบเท่านี้นะมาดูเป็น Honda Jazz ได้เลยมาต่อไปนะเป็น จี อี เหมือนกัน นะครับคันนี้เป็น Jazz จี อี เอช วี ตัวท็อปนะฮะบอกเลยคันนี้สีฟ้านะครับมาจากโรงงานนะโหบอกเลยว่าสภาพคันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ภายนอกสวยนะฮะสวยมากนะครับไฟหน้าก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับคันนี้เป็นหน้า Minor Change ปี สองพันสิบสาม นะฮะก่อนที่จะเป็น จี เค นะฮะ นี่ครับเดิมๆจากโรงงานนะบอกก็เลยสวยๆหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะฮะสีฟ้าเดิมๆนะฮะโหบอกว่าเลยถ้าลูกค้าเห็นนะแต่ละคันนะบอกเลยว่าตัวจริงสวยมาก นะฮะมาไฟหน้าก็เหมือนกันนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะกระจังหน้าเหมือนกันนะครับคันนี้เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูในส่วนของล้อแม็กกันก็แล้วกันนะครับนี่ครับล้อแม็ก คันนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมนะคันนี้น่าจะเป็นขอบสิบหกนะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะฮะไฟอา กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับ weather guard แท้จากโรงงานนะฮะ กาวยังเหนียวเหนียวอยู่เลยนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูไมล์กันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเพราะว่า คันนี้ใหม่แล้วก็สวยจริงๆ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูกันสักนิดนึงนะฮะโอ้โหเป็นไงฮะ คันนี้บอกได้เลยว่าไมล์เพียง หนึ่งแสนสามพัน สี่ร้อย เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะนี่ครับ นี่ดูเลย นะเดิมๆนะฮะจากโรงงานนะฮะแล้วก็คันนี้ได้เป็นหน้าจอนะฮะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับอาจจะดูมืดๆสักนิดหนึ่งนะเป็นจอทัชสกรีนแอร์สามปุ่มเหมือนกันเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเบาะ อาเบาะผ้านะครับฟองน้ำเต็มนะครับยังไม่มีรอยล้มไม่มีรอยพับอะไรสักนิดหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อไปกันแบบไวๆนะฮะเพราะมืดแล้วนะฮะแสงกำลังจะหมดนะฮะ มาดูต่อกันด้านหลังนะฮะคันนี้ด้านหลังจะได้เป็นสปอยเลอร์แบบนี้เลยนะฮะอันนี้สปอยเลอร์เดิมจากโรงงานนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นสปอยเลอร์ Mugen นะแต่กล้องบอกนะว่าเป็นสปอยเลอร์ Mugen แบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยมาเปิดด้านท้ายกันสักนิดนึงนะฮะ นี่ฮะก็เดิมๆนะไม่มีอะไรให้ดูมากเลยเดิมๆสวยๆนะคันนี้พับเบาะ รอไว้นะครับสามารถปูเป็นที่นอนได้เลยนะฮะแต่คันนี้ไม่มีถาดรองมานะฮะอ่ะ อ้าวไว้จอดนอนสันเขื่อนตากล้องบอกนะฮะอ้าวให้ดูเลยคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายด้วยนะครับสี่จุดนะฮะรถไม่เคยถอดไม่เคยทำสีเลยคันนี้รับประกันได้เลยนะนี่ให้ดูกันภาพรวมแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงปิดกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เป็นไงฮะรถเดิมๆไม่มีโดนชนพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะฮะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเสนอราคาคันนี้ไปเลยนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่เดี๋ยวขอดูราคาสักนิดนึงนะ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะฮะผ่อนเพียง หกพัน นิดๆนะฮะคันนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะมาต่อกันที่ อาร์ เอส นะเดี๋ยว อาร์ เอส เนี่ยไม่ต้องดูอะไรเยอะเพราะว่าเป็นรถใหม่นะฮะเดี๋ยวเราเจาะให้ดูสักคันหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกันรถใหม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ ไม่ถึงแสนนะฮะ คันนี้ไม่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูไมล์สักนิดหนึ่งนะฮะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โลนะครับคันนี้ ไมล์เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหมองไม่เห็นนะมืดนะฮะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน โลนะฮะมีให้เลือกเลยตัว อาร์ เอส ไม่ว่าจะเป็นสีดำกับสีขาวบอกเลยนะว่าสองคันนี้ เพิ่งหลุดจองวันนี้ด้วยนะครับลูกค้าทำเครดิตไม่ผ่านนะฮะเนื่องจากลูกค้าอาจจะมีติดอะไรนิดนึงนะฮะแต่ลูกค้าไม่ไปต่อนะฮะวันนี้ก็เลยเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับว่าสองคันนี้เพิ่ง ถ้าเรียกว่าแฟนก็เพิ่งโดนทิ้งมานะฮะรอคนจีบใหม่นะบอกเลยสองคันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายเพราะเป็นรถใหม่เหมือนกันนะครับไฟก็เป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟ Daytime Running Light เหมือนกันนะฮะคันสองคันนี้นะครับภายในใหม่คันดำปีสิบแปดคันขาวปีสองพันสิบเก้านะฮะบอกกันเลย ราคาไม่แรงนะฮะราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ทั้งคู่ผ่อนเพียงหมื่นนิดๆนะฮะบอกได้เลยใหม่ๆสวยๆแบบนี้อย่ารอช้านะครับมาวันนี้เซลล์แก้วก็มาแบบไวๆนะฮะเพราะว่ามืดแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องได้เตรียมตัวกลับบ้านด้วยนะฮะเดี๋ยวจะรีบตัดคลิปนี้ลงให้ลูกค้าได้ดูอย่างไวๆแน่นอนนะครับก่อนจากกันนะฮะเซลล์มันแก้ว ขอแถมของแถมให้กับลูกค้าสักนิดหนึ่งนะฮะว่าถ้าซื้อ ในหนึ่งในห้าคันนี้ครับรับไปเลยนะครับ ขัดสีแบบเซรามิกรอบคันนะครับแล้วก็สปาเบาะภายในรับไปเลยสองตัวนี้ แปดพัน กว่าบาทนะครับเซลล์แก้วให้ฟรีนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของอ่า ประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน W-SAMAT นะครับฟรีหนึ่งปีเต็มเอาไปเลยเซลล์แก้วแถมไม่ต้องซื้อนะครับ ตัวนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับและวันรับรถนะครับวันออกรถนะถ้ารถไม่มีน้ำมันนะครับเซลล์แก้วเติมให้เลย หนึ่งพัน บาทรับไปเลยนะครับนี่ครับข้อเสนอดีๆของแถมเยอะๆแบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับก่อนจากกันนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เซลล์แก้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลล์แก้วขออนุญาตลาไปก่อนและทิ้งไว้กับ teaser สวยๆทั้งห้าคันแบบนี้นะครับแล้วต่อไปมาดูกันว่าเซลล์แก้วจะรีวิวรถอะไรบอกได้เลยว่าระดับเซลล์แก้วมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งคันแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีครับ
Honda, yeah.
Ay, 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 yeah. Get it, get it, get it, get it. Yeah, yeah, yeah. Get it, gang. Ay, yeah. Honda, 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 Honda.